ไหนรถมีแต่หิน
นี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เธอเร็ว เธอเธอเธอวิ่งไล่มันสิ
จ้า
เธอวิ่งไล่ฟันมันสิ
เธอรับฉันสิจ้าเธอรับฉันจ้า จ้า
เธอขึ้นรถมาเร็ว
จ้ามันไปจ้าจ้า จ้าไปไปไป ไป โอ้ยเธอดูเรื่องฉันนะจ้า จ้าเราไปเราไม่ขับรถเหยียบมันจ้าไปเหยียบรถมัน โอ้ย จ้าไปเอาไอ้นั่นน่ะไอ้เอาที่มันฟันฉันน่ะ จ้า
ไปเร็วไปเร็ว
จ้าดูเลือดฉันสิจ้า จ้าไอ้คนวิ่งอยู่
เฮ้ยเธอ
นั่นมันมีปืนไอ้นั่นมันมีปืนไม่เอาจ้าอุ้ยกวางจ้าจ้ากวางอยากได้กวาง
อยากได้กวางจะตายหาเยอะกูยังอยากได้กวางอีก
จ้าจ้าเหยียบเหยียบเหยียบไอ้ขวาจ้าเหยียบไอ้ขวาเอ้ยจ้าไอ้นี่เจ้าจ้ามันมีปืนจ้าเหยียบเหยียบเหยียบจ้าเหยียบมันเออเจ็บไหมจ้าเจ็บไหมจ้าจ้าจะจะ
เธอถอยสิ
ฉันถอยไปไหนอ๋ออ๋ออ๋อ
stream สดพร้อมกันทั้ง สาม ช่องทาง กดค้นหา wk สิบเก้า รอบเช้า สิบ โมง รอบเย็น สอง ทุ่ม ใครที่อยากมาเล่นด้วยกัน กดสมัครสมาชิก support กันเข้ามาได้นะครับ
โจ้เธอไปไหนแล้ว
อยู่ข้างเธอเนี่ย
อุ้ยโจ้กวางปะกวางโจ้
เก่งมาก
โจ้โจ้ทำมันเลยโจ้
อยู่ไหนอะ
มันบินล่อนมันมันบินล่อนแล้วมันตกอ้าวเจ็บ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 โจ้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 เจ็บเจ็บหลายเจ็บหลาย โจ้ฉันกินยานะโจ้เธออยู่ไหนอะทำไมฉันไม่เห็นฉันขึ้นไปได้ปะ
ฉันเน็ตน็อกฉันเน็ตน็อก
ฉันเน็ตน็อกเธอน็อกฉันจะไปชุบยังไง
ฉันเน็ตมันน็อก
อ๋อ
เธอได้คิวเปล่า
โจ้โจ้ฉันได้คิวโจ้ฉันเห็นกวางโจ้กวางมองฉัน
ฉันบินล่อนฉันบินล่อน
ฉันไปไหนแล้วฉันไปไหน
ฉันบินล่อน
โจ้ฉันไปไหน บินล่อนยังไงบินล่อนบินล่อนขึ้นไม่เห็นขึ้นวะ โอเค บินล่อนสิบินบินโจ้ทำไมไม่บินอ๋ออ๋อโอ้แค่นี้แล้วให้บินอะไรวะเนี่ย
เธอเหลือเราแค่สองคนแล้ว
หรอโจ้ดีโจ้พาฉันเดินเที่ยวฉันขอเดินเที่ยวโจ้ โจ้ฉันเดินเที่ยวแล้วนะฉันขี่กวางเดินเที่ยวอุ้ยเป็นครั้งแรกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โจ้โจ้ฉันเห็นกวางเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอฉันขอเดินเล่นก่อนนะแป๊บนึงฉันไม่เคยเดินมาตรงนี้เลยฉันตายตลอดเลยเธอฉันเล่นกับเธออะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไปแล้วนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งโจ้โจ้ยังยังไม่ได้เดินเล่นเลย โจ้โจ้มีคนมาโจ้ โจ้มีคนมาเรื่องจริงโจ้โจ้โจ้ช่วยด้วยโจ้ช่วยด้วยโจ้โจ้เรื่องจริง โจ้ โจ้อีกคนอีกคน โอ้โห
บอด
โอ้โหกำลังขับกวางเลยโอ้โห แล้วลงไม่ได้ด้วยลงไม่เป็น ไอ้กวาง
ไหนกวางอ่ะ
นี่อยู่นี่น้องขาหักไหมเนี่ยโอ้โหกำลังขับเลย เดี๋ยวนะออกวงตรงไหนเนี่ย เข้าวงเข้าวง ของแท้ของแท้ คนของแท้เลยจ้าโอ้โหไอ้ไอ้เอา คนเดียวอยู่ในนั้นอะ
ไม่ต้องไปแล้วมันสูง
โจ้นี่อยู่ใกล้ๆเองไปดิโจ้มันคนเดียวเราสองคนน่ะเราอยู่ไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอยู่ไหนจ้า
ลง mark ลง mark
จ้าจะอยู่ไหนไม่รู้จ้า
แล้วเธอไปลงไหนอะ
จ้าจะอยู่กลางป่า ว้าว
รถฉันไง
จ้า อ๋อตกใจหมดเลยจ้าปวดที่จะแตกแล้วเนี่ยเอา
<laughs> เธอมีคนเห็นไหมน่ะ
จ้ามีคนใช่
อ่ะแล้วเธอรออะไรอะ
หนึ่งสองสาม จ้ายูซี่ reload จ้ายูซี่ reload วิ จ้ายูซี่ลูกบอดจ้ายูซี่ลูกบอดจ้าจ้าพูดกับฉันสิพูดไป
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โจ้เราไม่ไปเอาไอ้กล่องของเราเหรอ
ไม่กล้องเรามันอยู่นอกวงแล้ว
กระสุนเขียวปะ
มีสองร้อย
แม่งเหมือนมากันคนละทีมอะดูดูเมียนี่มีอยู่สี่สิบหกนัดกำลังเสริมมีกระสุนอยู่สิบสี่นัด ว้าวว้าวจ้าจ้ามันยิงฉันแล้วจะถอยไปหามันทำไม ว้าวจ้าเจ็บเจ็บจ้าเจ็บเจ็บเจ็บ จ้าไปกันที่อื่น
หมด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  เธอมาเก็บเร็ว
จ้าอยู่ไหน อยู่นี่เธอให้ฉันเก็บอะไร เธอให้ฉันเก็บอะไรก่อนจ้าจ้า
เอากระสุนเขียวกระสุนเขียวเอา
ตัวเองเก็บไปหมดแล้วอ่ะ
ฉันให้กระสุนเขียวเธอไปแล้วไงเธออย่าเบียดสิ
อ้าวไหนอะไหนกระสุนเขียว
โยนไปแล้วมันเข้าตัวเธอไปแล้ว
อ๋อเออว่ะ
เฮ้ย
จ้าจ้ามันวิ่งมาตรงนี้
Marked a location.
อ้าวมันเอาหัวฉันอีกแล้วจ้าจ้าฉันโดนอีกแล้ว สองทีไรโดนทุกทีจ้าจะไม่มียาใหญ่แล้วนะ
Help!
เอาตรงไหนวะ
เธอมันอยู่ซ้ายเธอขับมาทางนี้ดิ
แหมฮอตจริงๆโดนทั้งหน้าทั้งซ้าย เธอเธอมียาใหญ่ปะขอสักปืนหนึ่งฉันจะช่วย
Thank you.
มันมาแล้วเธอ
โอ๊ย
เข้าหัวแล้วเธอ
เข้าหัวเข้าหัว
เร็ว
ไอ้เจ็บเจ็บจ้าเจ็บฉันโดนได้ไงเจ็บเจ็บเจ็บหลาย
Help!
เธอช่วยฉันบ้างไหมเนี่ย
ฉันช่วยฉันกำลังจะส่องให้เธอ
แล้วเธอจะส่งทำไมเธอไม่เดินตามฉันนะ
ฉันจะเดินตามก็ฉันโดนสอยไง
ก็เธอถ้าเธอเดินตามก่อนนะมันก็ไม่โดนส่อยไง
ฉันโดน
ฉันเดินมาฉันไม่เห็นโดน
เธอยุกยิกไงฉันเดินแบบเนี้ยเดะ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 ฉันก็เดินตามเธอแล้วฉันก็โดนไอ้นั่นฉันก็เลยจะกลับมาชุบจะมาปั๊มยา
จะมาชุบอะไรอ่ะ
ฉันจะมาปั๊มยาก็
เธอโดนนิดเดียวเธอก็ไม่ต้องปั๊มก็ได้
โจ้เธอไม่เห็นเลือดฉันเหรอโจ้ เธอไม่เห็นเหรอว่ามันหน้าสิวหน้าขวานขนาดไหนอ่ะ
แล้วเธอจะไปโดนแรงหนา
ใครจะอยากโดนอ่ะ
เธอเดินตามฉันเธอไม่โดน
โอ้ฉันฉันเดินตามเธอฉันโดนทุกที